เฮียนเป็นคนแบบ
เขาเบิ่งตามึงมันผิดปกติตามึงคือดำ
ว้ามื้อนี้
อย่ามาบุหรี่
ครบหน้าครบตาเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
ลืมสายตากูกับอีไข่ดำกู
สบายดีมื้อนี้มาพบกับ
บ่แพ้กูจะคนบ่แพ้กูจะพับกบ
มาผับกบ
มาพับกบ นี่มันดำแบบดำดำมันโง่
สบายดีทุก
ซ้ำเนาะ
ข่อยมันโมเมนต์ซ้ำมันดำ
คนมื้อนี้มาพ้อกับน้องน้อยสาวลาวคือเก่าเนาะ มื้อนี
ข่อย้ สาวเขมร
เด้ <laughs> มื้อนี้เฮา มาหลายๆคนเนาะมื้อนี้เฮาลงมาสะหวันนะเขตเนาะเพราะว่า มารวมนะ เจ้านี่
ไปอยู่บ่แหละ
แม่นเฮามาร่วมมื้อนี้ค่ะ
บ่
คนว่าบอกไป
เฮาไปได้เฮาเปลี่ยนเครื่องแล้วเอ๊ะ
อย่าลืมสินพะนะ
เนาะ
คนไปมัน
ทักทาย
สิบ่คือหมู่หั่นนะ
สบายดี
ทักทาย FC หน่อยตัว
สาวหน่อยน้องโผ
ไปดี
สัญญาประจำบ้าน
เอ๊ะ นี่เนาะ
จำตัว
สบายดี
สา
ยังบ่ทันฮอด
วมารีนาสาวห่านกกบกเนาะ
ยังบ่ทันฮอดเจ้าซ้ำ
นี่เฮาก็พากัน
ผู้ใดไปเมืองชนไปนิทานไปเด้อ
กบเป่าบ่ นอนกอดกบเป่า
อันนี้เฮามากินตามห้านประจำเนาะนี่ก็
กูเบื่อน้ำพวกอันนี้ใส่แต่หมวก
เคยมา
หมูกปอกแพงๆหนึ่งยังใส่หมูกเนาะ แล้ว เฮาสั่งตำยังแหละนี่ฮะ บ่
ตำอีหยังก่อน
ตำตีนตำซั่วตำหมี่ตำรวมสเต็ปเนาะ
ไปหาแค่ก่อนมันจะไปใส่
หน้าเฮาสีจืดแห้งนี่เนาะ แบบ มันเป็นน้ำแดดบ่หรืออะไรอันนี้ฮะ
บ่หนาหนาดำ
บ่ว่าเฮาบ่ได้แต่งนี่ตำมาแล้วนี่ก็แม่ค้าบ่งามๆหน่อยนี่หยิกคิ้วปั๊บ
เฮาอยากกินกระปูเอากระปูให้เฮาแน่
นี่แหละ
จะเอาเมื่อน้องพื้นไม่ต้องมันกิน
เอ อ
สูบมีมันถูกมีจาน
โอ้
นี
ย
่
ใจเย็น
ใจเย็นๆเพื่อน
เนาะ
หามากับ
นี่ก็ อยู่แคมทางนะทุกคนดี มันก็อยากสลวนน้อยนึงเนาะเพราะว่าลงมา มื้อนี้ฮะรวมหาได้ยังแน่มื้อนี้ฮะ
ได้ผัวฝรั่งเนาะคนหนึ่ง
ได้พบ ได้สาระ
อีนี้แบบกูมาข่าวเก่งในกูเงียบเลย
สละนาฮูหลายอย่าง
บ่ได้ยังแน่มื้อนี้ฮะ
เล็กหน่อยบอก
หน่อยแล้วให้ใหญ่เติบแล้ว
ได้
ฮะ
แฟนกูนี่
ได้ยังก็
ถามหาได้ยังแน่มื้อนี้ฮะ
ใช่ ถามไพวัน
23บ่
เอ้าขนาดนี้คือเด็กหน่อย
ไพวัน ได้ยังไงเฮียน
23
เขาอยากให้เขาเรียนต่อปี3 นะ
ตาตีกี
เนาะ
โครงการลงมา เขาอยากให้เรียนต่อปี3 ถ้าผู้ใดอยากเรียนก็เรียนผู้ใดบ่อยากเรียนก็เรียน
แล้ว
แล้วก็เรียนภาษาอังกฤษเพิ่มเนาะแล้วก็ลงฝึกงาน
เรียนภาษาอังกฤษ
แล้วสิเจ้าเอาลงฝึกงานอีกบ่
แม่แล้ว 6 เดือนสู้เจ้าวะ
แม่น
อาจารย์ก็ถามว่า
ผู้ใดอยากเรียนบ
ผู้มานี่เรียน่ต่อเบิดแล้วว่าบ่
ใช่ปะ ใครก็ตอบว่าบ่อย่างเดียว
เนาะ แล้ว มีไผในเรียนต่อ
บ่ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว
เป็นลิขสิทธิ์เขาได้เลย
เรียนต่อก็บ่ได้ซันสูงนะ
เออนะเขา
ยังบ่ได้สั้น
เป็นโตทดลอง
ยังบ่ได้สั้นสูง 100%
ทดลองซื่อ
แต่ว่าก็น่าจะสูงกว่าแบบสันกลางก็น่าจะ
เรียนจัดใหม่อันนึง
อ้าว
แบบ
อยากทดลองก่อนคันว่าเถื่อ
เออยายยาย
เฮาน่ะเป็นหนูทดลอง
นี่ มันดีกับเพิ่นกับสิเฮ็ดต่อๆไปก็สิได้ชั้นกลางเออชั้นสูงเลย
เรามีน้ำไหมล่ะเอาน้ำลวก
สั่งไปค่ะ
บ่ได้บ่ได้บ่เฮียนเฮา
เพราะว่าซ้ายเฮามันบ่มีชั้นสูงหั้นนะ
หัวเสือตรงใหญ่ตรงหนึ่งนะ
เอาอันนี้ไปไว้อยู่ตังเลย
อ้าวคันเฮียน3 ปีนี่ก็ได้สั้นกลางอีกบ่
ไปบ้าน
แม่
อ้าวมันคือเป็นนั่นน่ะ
เขาบ่ได้มาแต่ซีเป็นระยะห่าง
ได้ เอาเรียน3 ปีกับมีแต่อันไหน
เข้าไปสันสูงเลย
มีแต่แบบทดลองซื่อๆหั้นนะเฮาเป็นเรียนปีแรก
สั้น สั้นบ่เฮียน เนาะ
เข้ากับหมอย
เน้นภาษาอังกฤษหั้นนะ
มาบัดนี้เฮามากินตำกันเลยเนาะเศร้าๆเศร้าเว้าเศร้าเว้า เรื่องการเฮียนบ่เข้าอยู่ในสมองเนาะ
เขาบอกว่าอย่าเว้าการเรียนเวลากินมันบ่แซ่บ
เพราะว่า แม่นอย่าเว้าการเฮียนเพราะว่าเฮานอนเฮาเวลาเฮาเฮียนหั่นน่ะเฮานอนไปเฮาคิดเฮายังเห็นเส้นหมี่เป็นตัวเลขอีก อีหลีได้บ่แท้เออ อีหลีเห็นเส้นหมี่เป็นตัวเลขแบบแห่งที่เฮียนเราบางสูตรโอ้ยแห่งคักเนาะ ไปบัดนี้เฮาสิมาเบิ่ง
ผู้ใดบางหนึ่งบางตัวนะ บางช่องกับ
<laughs>
บางสามบางสี่
แต่บางสองบางสามบางสี่ ไปบัดนี้เฮามาอัน
ให้ค่อยเราบางถือกับร่างเราแต่บางเก่าค่ะบางอะไร
บางเก่าฮอดบางสอง
หมู่กูแล้ว3 3 1 3 3 1 6 3 3 9 3 3 9กูบอกคือ
เราลบคือไร
เนาะมาเบิ่งกระเจ้ากินเลย
3 2 มันยัง 3 3 6 3 3 9
นี่จะเป็นตำเนาะทุกคนนี่ตำหยังตำตีนไก่เนาะ
โดย
นี่
เสร็จแล้ว
นี่ สาวสวรรณเขต
คุย ASMR
อันนี้สาว
สาวเมืองชน
อันนี้สาว
อาจจะพร
อิหยังอันนี้ค่ะว่าที่คุ้มตาปะนี่
กูบอกซื้อคุณป้า
ป้า
แพ้กุ้งแพ้กุ้งเนาะแพ้กุ้ง
ตาหนาว
บ่เป็นเหตุทาได้หุ่นแห้งแท้นี่
ไปต่อเขาแบบ ว่ากูอยากไม่ได้ ไปหยอกหยอก
ส่วนกบเอ้ย
นี่เนาะ นี่อันนี้ก็สาวอัศวรคือกัน นี่
บ่แม่น อาจจะพังท้องสาวน้องผือ
อุ้ย
สาวน้องพือ
เอิ้น FC กินในตัว
บ่ยังเบิด
มาเลย
กินน้ำแหน่ได้บ่
ยาข้าว
อย่าซ่า
นัดคลิปก่อนหน่อยก็ขอกินหน่อย
ชมให้อันนี้มาตั้งคนนี้
ของอีน่า
เออของข่อยได้ค่ะ
ของเจ้าบ่ เผ็ดอะไร
อืมเผ็ดแล้วค่ะ
เฮ้ย
วางเลย
มาครบแกงมันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วนะทุกคนนี่
วางกูไปเวียก มากู
เจ้าบ่แม่นโสดบ่สิเอา บ่สาว หึ
อันข่อยมีแฟนแล้ว
เขาบอกมึงกินกับวัน
นี่จะเป็นตัวกระปูนะทุกคนนี่
กินขามันอยู่
ใช่ว่าสิหายข่อยกับปูค่ะ เออ
เอ้าถูมาถูกตก ไหลมาทูทางไหน
อืม
มันตก
สุ่มสามนะมึง
บอมันไหล ตื่นเต้น
เออนาง เพชรอะไร
เพชรเนี่ย ไปกินน้ำกูไปได้ โจโจ้นะ
อืม มึงเบิ่งหน้าเสียมึงแน่สิกินโจ๊กๆเนี่ย
พอดีเลือดปากเลือดดังตักออก
โอ้เขาเลยเนาะ
โดย บ่ได้เพชรเลยได้
เขาบอกและคันเอ้ยนางละเพชรละเพชรขากอะไรได้
เพชรน้อย บ่ได้เพชรได้อันนี้อะไร
อ่ะ เฮ้ย
สู้เพชรบ่ กูบ่เพชร
แซ่บบ่สาว โอ้เนมาบัดนี้
กินน้อยๆมึงอะเจ้ากินน้อยๆอีต้นบ่ทันเลยนะ
ผ่านไป
โอ้ยมันติด
อยากกินตีนไก่
เจ้าอันไปเสียงตืดน่ะน้อยๆกูไปเสียงตืดเอาหั่นดิ
ฮะ
มันจังคัก เขาตีมาเฮียนมาขอใหม่
อืม หมูก็เฮียมาเขา
แพ็คนะบอก
กินแบบ เบิร์ดเลยเนาะ คิวจะซักหันได้นะฮะ
บริษัทแต่งเอง
ทางจริง
แต้มเอง
ทำเป็นมืออาชีพนะ
โอ้คิวคือตัวปิ้งจับเรา
เอ้าควรมิตรภาพ
อาเมนจอกคอยบอกนี่
แม่
ควรมิตรภาพลาวไทยได้นี่ฮะต่อกันอยู่นี่ฮะ บักใหญ่นึงนี่ฮะ
<laughs>
มีแนวสิว่าให้ฟัง
นอกกล่าวว่าวนางอันนี้มีคือกู้ติ
เมื่อคืนนี้ไพ่ไปลอยกระทงคือบ่ชวนนี่
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ไป
ไปกับกิ๊ก
ไปไหน
เจ้าเขาได้ไปกี่วัน
บ่ได้ไปไหน เขาเรียกว่าอันมือยังเกาะ จะอันที่
วันเพ็ญเดือน12
ทางนั้นเฮือนนะเขาคลำเด็กเขาจะว่ามันเป็นมือบดี มือดวงตก เพราะว่ามันเป็นอันเขาบ่ให้ออกเพื่อน
อลิ ย่าน
เขาแบบ
เอาพระจันทร์เต็มดวงเลยเมื่อคืนนี้
เด้ แต่กูน่ะไม่ได้เขา
ลาหูอมจันทร์
แต่มันน่ะ
อมกู
อมกู นางแย่
เฮากับมาทาต่อ62เลยเนาะนั่นกับ จะเป็นแม่ค้าซิมโอ้อร่อยไหม บ่เผ็ดเด้อ
นะคะก็งามงาม
กูหาตาม
โสด
ค่อยหาตามเองกับบอกกล้าซีม
เพราะว่าเมื่อวานนี้เฮาก็มากินเนาะกินผู้เดียวเมื่อวานนี้โคกหนึ่งคือบ่เอาตำสั่วเนาะแซ่บแซ่บ
ก็เอาก็สั่งเลย
ยังเอา
เออ
อย่าบอกนะกูยังไง
จูเจ้าสิกินหมดบ่นี่
คอยบอก
เราก็สั่งลายแท้
เบิ่งแน่ค่ะบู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 ใส่อยู่
ประชากรเท่าไร
คอยเห็นจูเจ้ากินอันกินอิ่มคอยก็มีความสุขแล้ว
อืม จ่ายให้กินอีก
เบื้องหลังกับถ่ายคลิปจะชัว
<laughs> บ่อีหลีกินหน่อยหนึ่ง กินหน่อยๆแต่อิ่มดนๆเข้าใจบ่
บักกะทิน
อีกูได้กูขึ้นรถอีปุยมึงขึ้นแล้ว
<laughs> นี่เนาะไปทาเบิงโคกที่สองเลยเนาะ
ข่อยขับรถมาบุหรี่ต่อหนาอีกได้
ม.3บอก
มาต่อโคกสองนะทุกคน
ม .3บอก
นี่
เอาแต่หน่อยนะพอแปลงผิว โอ้มันแต้มแต่ม.1คน
เป็นไรโคกนี่
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บบ่
โดย
เพราะกูนี่แหละจนใหญ่จนเท่าแต้มคิ้วบ่เป็น
มา
ด้วยมันถ่ายคลิปนะที่ต้นมัน
<laughs> มือเบิ่งหนึ่งก็กินบ่ได้เด้มาแตะแนมกล่องนี่
มือบอแนมกล้อง
แม่มือแนมกล่องเนาะ
ทำ
กินแล้วนะนี่ โคตร
ก่อนไปไหนก่อนพี่
เอาเพิ่นแน่นะ
กินน้ำแหน่บ่ได้บ่
ดีดตาได้เฮ้ย
ตับโอ้ย
ยังดีดยังเป็น
<laughs> เอาไม่ได้กินตับเด็กมานานแล้ว ก็เสียวหักเสียวแพงปอนเลยนะนี่อ่ะ
อย่างยิ้มก็เลือดติดแขว
อันนี้ โอ้ยหัวสุกตรงนี้กูไม่ได้หาพี่สาวเด้อ
อยากเห็นหนาตอนนั้นเด้
เกือบ <laughs>
เบื้องหลังเอ้ยถ่ายประทัน ตั้มตัวนี้แสบเลย ตัวไหน
แซ่บด้วยตามจริงไก่
ปุ๊บลงกับไข่แล้วหนาคุบอันนี้โอ้
หนาคูปนี้หายได้เว้ยบุกินบุกิน
แมน
ไม่ได้หายอะไรเลย
หายบ่ได้กิน
มาเพชรขาวตา
<laughs>
จะไหนโทรหา
หน่อยถ่ายขาขู่นะสู
ทุกคน
จำหอย
6 ที่ 3 ต่อ
น้ำตัวนี้ก็แสบว่ะน้ำตัวไหน
เออเวขาก็ยิ้มเป้ยๆเนาะลูกค้ามาหลายมื้อนี้
นี่พอนี้ หกคนพุ่นบอก
แม่น <laughs> ออม
เอาไปมาอีกซิมอย่าฟ้าวยังบ่ได้เบิร์ดยังอีกโขกหนึ่งคุณ
ครับผม ยังได้หมดบ่
ตามยังวะ
ตำยังบัดนี้
ยังตามรวมเสร็จเลย
โผดว่ากินเด้อบัดนี้เด้อ
บ่เพชร
เอิ้น FC เด้อตัว
มาเด้อ
โอ้กินหนาคือฟินแฮงเลยคอยจองหอยเด้อ หัวหอยดอกนี่
อยู่ในมัก
มันสีละหอย
ตำสัว
ไม่มักหอย
ละหอย อย่าเด้ออย่าเด้อคุกอีกวันนี้กูเบื่อ คอย
<laughs> คูบอีกบัดนี้พูดได้เลย แบบสีจนจาง จางแฮง
มันจะเกินเลเวลนะด็อกเตอร์
อันสีมาเป็นนักเรียนใหม่เนาะทุกคนนักเรียนปี 3 ปี
สาวปีหนึ่ง
3แล้วนี่ ก็ เออ นี่เนาะ
เจ็ดสิบห้าเลย
เผ็ดบ่ใช่บ่บ่เผ็ด
บ่เป็นเลย
บ่ทุกคน เอามาต่อ6-3แล้วเนาะอุ้ย เบิ้งโขกอันนี้มักเผ็ด สงสัยหมดห้าอัน เนาะ
หนักค่ะ
ไปบัดนี้ไปต่อโคก4จะหน่อยกินหมดโคกนี้เนาะ
ตามมัน
เพราะว่ามื้อนี้เฮาสิให้หมู่ออกสุดคลิปเลยเนาะ มื้อนี้
อยู่ไฟแดง
เห็นว่าชุดจะกินเนี่ยชุดจะกินบ่
ก็ทุกคน ต่อมาก็เป็นโคกที่4
อยากกินเส้นอุ้ยทีเนาะหักแก้ว
ฮะ แก้ว
โคกที่ 4จะเจ้ากินหรือจะเจ้าอันอะไร
หักแหวน เสวย
แดก
เอาไว้ไหวในใจ
อันนี้แหละเขาเอิ้นว่ากินบ่เอิ้นว่าดม
ห้อง
นั่นคือ
<laughs> กระเพาะอยู่ทางไหนเลย
เด็ก ยังไง
ฮะ
โล่งเส้นโล่งเส้น
บ่กระเพาะอยู่ทางไหนเลย
กินบ่เลือดหน่อย
จักละ
บ่กินเลือด โอ้
คอยกินได้เฮ้ย
ไปโรงเรียนแต่บ่ฮอดโรงเรียนเลยนี่
หลักตูน ยอหลุดขามกำแพง
อะ มันจะกินทำไมถูก
ระดับคุณข่อยนะเฮียนดีอยู่แล้วโซนห้องก็ถึกอยู่
ต้นก็เจ็บตัว
ประตูก็มีให้ออกแต่บ่อยากออกปีนก็เหยียบออก
ว่าวิธีป้อน
การออกทางประตูมันสิบ่ท้าทาย
มันบ่อยากตื่นเต้นอะนะ
ก็เส้นมันนี่แซ่บแต่มันเป็นเส้นอัน
ก็เลยโดดเนาะ
เส้นบ่แม่นเส้น
มันบ่
เส้นร้อนเส้นร่อนเพราะร่อนออกมาหามันร่อน
ตำมาใหม่อยู่บ่ฮะ
มันแบบเส้นเป็น
โคกที่ห้า
พอแล้ว ไม่ไหวแล้ว
แล้วแถม
บ่ไหวบ่
เพชรอีหลีค่ะ
เผ็ดในใจใส่บ่บ่เผ็ด
บ่เผ็ดเลย
อืม
พาจุดออกหอน ปาก
ก็เดียวว่ากินทางปากห่อนทางหู
แสบ
ตาเพิ่นก็เป็นเผ็ดอยู่ได้โห
กินตามแหละใครอยากกินใครอยากได้ตาเผ็ดมากินตามเด้อ
ตัวเล็กขี้หมูก็ยักน้ำได้ก็จักดังเยอะเยอะ
เบิ่งหมักเผ็ดอีกคนหนึ่งบ่
ยีมันบริอิ่ม
เอออียีมันพุ่งใหญ่ได้คนละโคกเลย
อย่าอีไหม
คนละโคก
อีนั่งหยี
เนาะ
ถ้าไปกินจินดานมันคือสิคุ้มก็ได้
โอ้คุ้มอะไรแหละ
ขออินบ่คุ้มนะขอกินให้เรียวนึง กินให้เรียว
มื้อแรงบ่ไปกินสิดาบ่
บ่ว่างได้หมดแรง
บ่ว่างกำลังเจ็บ
เมื่อวานกูไป
มันว่าอาหารได้
เด้เด้เด้
ไปบ่
ไปบ่
ไปเดวิล
นะเขาจะไปกินสินดาด
ขอนอนดึงแรง แล้วเนาะ
บ่แม่บ่ให้ออกเพื่อน
พ่อแม่ห่วงพ่อแม่ห่วง
อันนี้มักเผ็ดยังวะเผ็ดอะไรตักมักเผ็ดให้ข่อยกินค่ะ
อยู่ก็ผาผักไว้นี่
ขากันตีอันนี้ ทุกคน
มันเสร็จมัน
ตอนนี้ โคกที่ห้าโคกที่หกกำลังสิมาต่อเจ้ากินหรือสิเจ้าอันนั้น
เบิ่งแต่คนกับวิธีตุ้ยน่ากิน
ซ้อมคอซ้อมคอซ้อมกินต่ำเด้
เกินเลเวลผู้ทุกคน กินหลายโพด
หมูเด้ทำนี่กันชาวนางว่าอะไรก่อน กะลาเบลกะลาเบลกะลาเบล
กินหลายโพดเห็นว่ากันเลย
เห็น ที่เจ้าเห็นบอสพอของเพลงอ่ะเพลงออกใหม่ไง
ใครยังไงผีอ๋ออ๋อทาง
เพลงยังว่าตัวอัน
ปอดแน่
พ่อยังแหละ
มีพ่อยังอยู่เลยแบบ
พ่อ
นี่เนาะทุกคน
ซ้ำพีเอ็มวีพอแล้ว
สะพอนขายรถเนี่ยพวกอุดหนุนแล้วนี่
เสือโลละแสน
เสือตัวละแสนจ้ะเสือกระหาร
นั่นบ่
อะไรก็ไม่เหยียบหูควรบ่แม่กระชับหอมในสายก็บ่ได้นุ่งเลยโอ้ย
คือแบบว่าอุดหนุนนะ
บอมันก็แล้วแต่คนที่มักลาวหั้นนะเข้าใจบ่
มีคนหมักอยู่บ่
อืม
คนหมักใส่
เขาคนหมักเขาก็ซื้อตัว FC เขาเจ้า
โอ้ยสูเอ้ยแบบ เขาบางคนเขาคิดว่าเออพอได้โหเนาะสะพอนเนี่ยนะคันบ่เป็นสะพอนเขาก็บ่ได้โห
จะหาย
แมนเขาตลกใด
มันสิให้จะตายเขาก็ยังโหนะ
แมน
จะหายก่อน
นอนกอดก็เป่าเด้
5 นาทีผ่านไปบ่ฮอด5 นาทีซ้ำ
กูแล้วตอนหลังหมูตลอดเลย
เมื่อ สมัยว่ากินลายเบิ้งของค่ะ
บ่มี
บ่มี
ทุกคนเบิ้งนะโห
จอย
คนพลิกมาเป็นสวน
ยาก
โคกที่5แล้วเพิ่นว่าสิสั่งโคกที่6นะทุกคน
กินอีก
กินโพดให้รักอ่ะ
กินเพื่อมื้ออื่น
กินเพื่อมื้ออื่น มาสรุปเนาะมื้อนี้ เบิ้งนี่ทุกคน เมื่อจากจาน บ่เย
หืม
เมื่อจากจาน
เบอร์หกเบอร์หา
เมื่อ6เมื่อ5กินแล้วแซวนี้
6 5 32 บ่จ่ายเงินนี่
บ่จ่ายเงิน ดอก มาฮอนนี้หน่อยก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะ
6 5 32
ถ้าว่าจะบ่สุภาพหรือผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ขอบใจ FC ทุกคนที่ติดตามและหัดชมหัดฟังหน่อยมาตลอดเนาะขอบใจเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ น้องหน่อยนี่เด้อคลิปหน้าพบกันใหม่ บ๊ายบายบ๊ายบายแนนจินดาวอนเพชรพิบูล